ครับสวัสดีครับ ผมไพโรจน์นะครับ วันนี้เราจะเรียนในเนื้อหา การติดตั้งฟอนต์ง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิกนะครับ ให้คลิกไปที่ Google เสร็จแล้วพิมพ์คำว่าฟอนต์เป็นภาษาไทยนะครับ คลิกเลือกลิงก์ฟอนต์อันแรกเลยครับ จะเด้งหน้าต่างฟอนต์มากมายนะครับ ทำการเลื่อนหาฟอนต์ที่เราสนใจนะครับ หาฟอนต์ที่เกี่ยวกับโฆษณาหรือว่ามีความคล้ายคลึงหรือว่าแนวทางที่จะใช้ในการผลิตสื่อโฆษณาต่างๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือสไตล์การทำงานนั่นเอง แล้วก็กดเลือกครับ อ่า ทำการเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ จนเจอ button สีดำตัวหนังสือครับคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็อักษรทิ่มลงนะครับ ให้เรียนทำการกดคลิกเลย คลิกลูกศรเล็กๆครับหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วจะมีข้อความให้เลือกให้เรียนเลือกเป็นคำว่าแสดงในโฟลเดอร์นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการคลิกขวาครับ เลือกเป็น Extract File นะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่ จะสังเกตเห็นว่าจะมีโฟลเดอร์สีเหลืองเด้งขึ้นมาเนาะ ให้เรียนดับเบิลคลิกเปิดเข้าไปเลยครับ ลากคลุมเป็นสีน้ำเงินหรือว่าคลุมดำนั่นเองครับ คลิกขวาทั้งหมดเลย เสร็จแล้วให้เลือก install for all user แล้วรอโหลดสักพักนะครับ ทีนี้วิธีการเช็คนะครับ เราจะเช็คโดยใช้โปรแกรม Photoshop ครับในวันนี้ มาดูกันครับว่าทำไง ให้เรียนนะครับ เปิดไปที่โปรแกรม Photoshop เลย รอโหลดสักครู่เนาะ ทีนี้นะครับในการสร้างงานก็คือให้เรียนนะครับ ไปที่ไฟล์ เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่า new ครับ กดโอเคครับ ทีนี้ให้เรียนมากดตัว T ครับ สักครู่ แล้วก็ทำการพิมพ์ พิมพ์คำว่าฟอนต์เลย เราจะเช็คดูว่าฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาใช้ได้ไหม พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ แล้วกด Ctrl T ครับ เราให้เรียนกด Shift ครับทำการขยายออกมา ไปเลือกตัว T ครับ เหมือนเดิม Text ก็คือคือคลิกบริเวณไหนก็ได้ของข้อความครับ เสร็จแล้วมาคลุมดำครับ ให้นักเรียนมาคลิกตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ในครั้งนี้เราจะใช้ฟอนต์ที่เป็นรูปแบบตัวหนานะครับ เรามาทดสอบในรูปแบบของตัวภาษาอังกฤษดูนะครับ โดยจะทำการพิมพ์เป็นฟอนต์ใหญ่ก่อนนะครับ ว่ารูปแบบฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมามันจะถูกต้องหรือว่าสวยงามเหมือนตามที่เราต้องการหรือไม่ อ่าพอเราพิมพ์เสร็จแล้วเราจะทำการขยายก็ทำเหมือนเดิมครับ อ่าต่อมาครับ เราจะพิมพ์ในฟอนต์ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ จะทดสอบดูว่าจะเป็นยังไงเวลาเปลี่ยนรูปแบบลักษณะฟอนต์ของที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้จะเป็นยังไงนะ กดทำเหมือนเดิมเลย ต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องในของการเปลี่ยนสีฟอนต์นะครับทำยังไงเรามาดูเสริมๆเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับเรื่องการติดตั้งฟอนต์ง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิกก็จบลงแค่นี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ